แนวข้อสอบเก่า สิบสาม ธันวาวิชาภาษาอังกฤษนะครับนะเป็นแนวนะครับเป็นแนวนะครับ นะก็เอาที่อาจารย์รวบรวมมาได้นะครับนะเป็นข้อสอบเก่านะครับนะก็ มาดูต่อ อี พี สามนะครับนะดูข้อ สิบเอ็ด นะครับ ข้อ สิบเอ็ด อันนี้ เเราดูที่คำว่า while นะครับนะถ้าใคร อาจารย์ติวกับอาจารย์ที่ค่ายติวก็จะบอกสูตรเลยนะครับ นะติวแบบนี้อาจารย์สอนฟรีทางคลิปวิดีโอก็จะบอกสูตรให้นะครับดูคำว่า while นะครับนะ while I I เป็นประธานถูกไหมเห็นคำว่า last night ใช่ไหมแล้วก็คอมมาอีกประโยคนึง I at a coffee shop นะครับนะ ทีนี้ก็ดูนะครับ นี้นะเจอ while เมื่อไหร่ while บวกประธานบวก was were บวก verb ing อีกประโยคนึงประธานบวก verb สองตอบข้อสองนะครับนะตอบข้อสองนะครับอันนี้จะเป็นสูตรนะครับ จะเป็นสูตรนะครับสูตรที่อาจารย์จะให้ไว้กับลูกศิษย์เสมอนะว่าเราต้องจำสูตรให้ได้นะครับ สูตรนะครับพอดีปากกาอันนี้จำใช้ไม่ค่อยคล่อง while บวกประธาน ตามด้วย was were บวก verb ing อีกประโยคนึงประธานตามด้วย verb สองที่เติม ed หรือเปลี่ยนรูปนะครับนะ อันนี้ตอบข้อสองนะครับข้อนี้ตอบข้อสองนะครับ ข้อนี้ตอบข้อสองมันจะเป็นสูตรนะครับนะดูคำว่า while เป็นสำคัญนะครับนะ ต่อมาข้อสิบสอง สิบสองเขาบอกว่าอะไรบ่อยใช่ไหม อันนี้ออกบ่อยนะครับเกี่ยวกับเราไปร้านอาหารนะครับ waiter คือบริกรหรือบ่อยนั่นเองนะครับนะ ก็บ่อยก็จะถามเวลาเข้าไปนั่งที่ร้านอาหารเนี่ยนะครับถามว่า can I help you มีอะไรให้ช่วยไหมเหรออันนี้ไม่น่าใช่ Can I help you ไม่น่าใช่มีอะไรให้ช่วยไหม ข้อสอง what your choice on meme นะ ตัวเลือกของคุณเนี่ย มีมีไหมนะ what your choice on me ก็คือถูกต้องไหม Are you ready to order คุณพร้อมที่จะอ่าน พร้อมที่จะอ่านหรือยังนะพร้อมที่จะอ่านหรือยัง reading คืออ่านนะแต่อันนี้ไม่ถูกนะ What do you like to order คุณพร้อมจะสั่งอะไรทานไหมว่าข้อสี่จะถูกที่สุดนะครับนะ What do you like to order ตอบสี่นะครับคุณพร้อมที่จะสั่งอะไรทานไหม What do you like to order นะครับนะ ต่อมาสิบสามนะครับ While going to your seat in the movie theater ถูกไหม While คือขณะที่คุณจะไปหาที่นั่งเนี่ยในโรงหนังนะ movie theater คือโรงหนังนะครับ นะขณะที่คุณกำลังเดินไปหา seat ก็คือที่นั่งนะครับ ถูกไหมเวลาคุณไปซื้อตั๋วหนังมันก็ใช้จองตั๋วหนังจองจองที่นั่งจองที่นั่งจองไหนคือ seat S E A T seat in the movie theater นะก็คือในโรงหนังนะครับ You accidentally step on step on คือไปเหยียบเท้าครับผม นะไปเหยียบ a lady foot ไปเหยียบเท้าผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ คุณอยากพูดว่าอย่างไร you say คุณจะพูดว่าไงนะครับ นะก็คือต้องบอกว่า I'm terrible sorry นะ I'm terrible sorry terrible terrible ว่าแย่มาก นะฉันเองแย่มากเลย ขอโทษนะ sorry คือเสียใจด้วยนะ หรือขอโทษนะนะครับนะ เพราะนั้นตอบข้อสามนะครับนะข้อนี้ตอบสามนะครับนะครับตอบข้อสามนะครับข้อนี้นะครับ I'm terrible ฉันแย่มากเลยที่ฉันไปเหยียบเท้าคุณ sorry คือขอโทษนะครับ sorry แต่ excuse me ก็คือการขอโทษแต่แบบ ขอโทษแบบขอร้องช่วยให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะ น้องถามมาว่าครูครับ excuse me ใช้ไม่ได้หรอ ใช้ไม่ได้นะ เพราะว่า excuse me เนี่ยเป็นการขอโทษที่จะให้ช่วยทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ Did that hurt? Did that hurt? ยังไปถามเขาเหรอว่ามันเจ็บไหมเหรอ อันนี้ไม่ใช่นะ Did that hurt? คุณเจ็บไหมเออมันเจ็บไหมเหรอ คุณเจ็บไหมเหรอ อันนี้ไม่น่าฝรั่งเขาไม่ถามกันนะ Should do it again? ฉันควรจะทำมันอีกครั้งไหมจะให้ฉันเหยียบอีกครั้งไหมเหรอ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับเพราะถูกก็คือข้อสามนะ ข้อสามถูกต้องนะครับ ข้อนี้ตอบสามนะครับ ตอบสามนะครับนะ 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 อันนี้ตอบข้อสามนะครับนะก็คือ I'm terrible ฉันแย่มากเลย sorry เสียใจด้วยหรือขอโทษด้วยนะครับนะนี่มาดูข้อสิบสี่ สิบสี่ต่อมาเลยนะสิบสี่นะ Can you speak English? ถามว่า Can you speak English? คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมนะข้อนี้ไม่ยากนะ Can you speak English? นะครับ B บอกว่าอะไรนะนะ Can you speak English? ก็ถาม you ก็ต้องตอบ I ถูกไหมถาม you ตอบ I คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม ไม่ ฉันไม่สามารถพูดได้ ตอบหนึ่งนะนะถาม you ตอบ I ถาม you ตอบ I ถูกไหม you can you speak English? Can you speak English? ตอบ I no I can't. No I can't นะไม่ ฉันไม่สามารถพูดได้นะครับ มาดูต่อข้อ สิบห้า We use a จุดจุด to check the temperature นะครับ เราต้องใช้อะไรในการตรวจอุณหภูมิครับ check the temperature คือตรวจวัดอุณหภูมินะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ thermometer ตอบสองนะครับ thermometer thermometer ในการ check to check the temperature นะครับนะตอบสองนะครับนะนี่มาดูข้อ สิบหก อีกสักข้อนะครับนะนะสิบหก สิบเจ็ด ไปเลยนะให้จบแผ่นนี้ไปนะครับ บอก it was cold มันหนาวนะนะครับ Tommy asked for an extra นะฮะมันหนาว it was cold มันหนาว หรืออากาศหนาว หรือ it was cold มันหนาว ดังนั้น so so เห็นคำว่า so ไหม so ดังนั้น Tommy asked for the extra อะไร ask for แปลว่า เรียกหาก็ได้นะเรียกหาอะไรหรือต้องการใส่อะไรนะ one ข้อหนึ่ง pillow แปลว่าหมอนไม่ใช่ ข้อสาม bed เตียงนอนไม่ใช่ ข้อสี่ shop ร้านค้าไม่ใช่ต้องตอบข้อสอง blanket blanket ก็คือผ้าห่มนะครับผ้าห่มตอบสองนะครับ ข้อนี้ตอบ blanket ก็คือผ้าห่ม นะเพราะฉะนั้นทอมมี่ต้องการหาอะไรหาผ้าห่มครับผมต้องตอบ blanket เท่านั้นตอบสอง นะฮะ blanket คือผ้าห่มที่มันหนาๆเลย extra ก็คือหนาๆเลยเพราะมันอากาศมันหนาวมากนะครับนะ ทีนี้มาดูต่อข้อสิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับ Your best friend นะเพื่อนคุณเนี่ยนะ is leaving for the vacation abroad ก็คือพักร้อนใช่ไหม เพื่อนของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงที่เขาลาพักร้อนนะ ลาพักร้อน คุณและเขาก็ไปพักร้อนที่ abroad abroad คือไปท่องเที่ยวแล้วกันไปอาจจะเป็นต่างประเทศก็ได้นะ คุณจะบอกเพื่อนคุณว่ายังไงนะเพื่อนไปพักร้อนลาไปท่องเที่ยวคุณจะบอกเพื่อนไงก็ต้อง โชคดีนะเพื่อนอ่า good luck ตอบหนึ่ง good luck คือโชคดีนะเพื่อนหรือเที่ยวให้สนุกโชคดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับข้อสอง take some the souvenir souvenir คือหาของฝากให้ฉันด้วยนะอันนี้พูดไม่ได้นะ มันขึ้นอยู่ความพึงพอใจของเพื่อนคุณว่าซื้อหรือไม่ซื้อถูกไหมอันนี้ข้อสองอันนี้ผิดเพราะตอบหนึ่งนะตอบหนึ่งนะข้อนี้ตอบหนึ่งนะ good luck นะ ข้อสามบอกว่า please leave soon นะ please leave soon ก็คือให้กลับมา อ่า จะออกไปในไม่ช้าข้อสี่ don't come back again กลับมาอย่ากลับมานะ don't come back อย่ากลับมาอีกครั้งนะอันนี้ไม่ใช่เลย please leave soon ก็คือ อ่าโปรดออกไปในไม่ช้าอันนี้ก็ไม่ใช่อีกมันตอบหนึ่งนะครับเพื่อนคุณไปเที่ยวทีหนึ่งต้องบอกว่าให้เพื่อนโชคดีนะลูกอ่าโชคดีนะเพื่อนนะโชคดีในการท่องเที่ยวนะ นะครับ โอเคครับผม